นายสมนึกพันวงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบึงสามพันเดินหน้ารับสมัครวิ่งบึงสามพันสานฝันน้องมินิฮาฟมาราธอนครั้งที่ 1 ซึ่งงานจะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 18 พฤศจิกายน 2561 นี้ โดยเป็นการทำบุญหารายได้สร้างลานอเนกประสงค์ หลังคาของโรงเรียนอนุบาลบึงสามพันจัดหาทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่ได้โอกาสขาดแคลนในเขตอำเภอบึงสามพันและเป็นการส่งเสริมให้ทุกคนเห็นความสำคัญของการออกกำลังกาย รวมทั้งจัดหาปัจจัยถวายทายทาน เวชภัณฑ์ถวายพระภิกษุสงฆ์โดยวันนี้ผู้อำนวยการสมนึกพันวงศ์พร้อมคณะครู เดินทางมาที่ที่ว่าการอำเภอบึงสามพันซึ่งเป็นวันประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านประจำเดือนพฤศจิกายน เพื่อเปิดจุดรับสมัครผู้สนใจร่วมทำบุญ หรือเข้าร่วมการวิ่ง ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากกำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นอย่างดีสำหรับเส้นทางการวิ่งจุดสตาร์ทเริ่มที่หน้าที่ว่าการอำเภอบึงสามพันเวลา 5 นาฬิกา โดยใช้ถนนเส้นรองสระบุรีหล่มสักถึงสี่แยกไฟแดงซับสมอทอดเลี้ยวซ้ายมุ่งหน้าไปยังวัดบึงสามพันล่าง หมู่ที่ 5 ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อบึงสามพันอันเป็นที่เคารพบูชาและเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของชาวอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์จากนั้นวนกลับไปเข้าเส้นชัยณที่ว่าการอำเภอบึงสามพันโดยใช้เส้นทางเดิม รวมระยะทาง 21 กิโลเมตรผู้ร่วมทำบุญสมัครวิ่งระยะทาง 5 กิโลเมตร ค่าสมัคร 350 บาท ระยะทาง 10 กิโลเมตร ค่าสมัคร 400 บาท ระยะทาง 21 กิโลเมตร ค่าสมัคร 450 บาท จะได้รับเสื้อเป็นที่ระลึก และผู้ทำบุญสมัครวิ่ง VIP 1,000 บาท ได้รับเสื้อเหรียญที่ระลึก และพระนเรศวรมหาราช นอกจากนี้ยังมีรางวัลสำหรับนักวิ่งแต่งกายชุดแฟนซีอีก 100 รางวัล ทางด้านผู้มีการสมนึกยังคงต้องการผู้เข้าร่วมทำบุญและวิ่งเพื่อสุขภาพอีกเป็นจำนวนมาก เพื่อช่วยเหลือเด็กๆที่ยากจน ผู้ด้อยโอกาสในเขตอำเภอบึงสามพันผู้ที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือสมัครได้ที่โรงเรียนอนุบาลบึงสามพันหรือที่ Line @b3000run และ b3000run@gmail.com ดร.บัณฑิตครุฑทางคะผู้รับอนุญาตและผู้จัดการโรงเรียนกุรดิตวิทยานุสรณ์อำเภอหนองไผ่กล่าวว่าในคริสตศาสนานิกายคาทอลิกฮาโลวีนเป็นคำภาษาอังกฤษ ซึ่งแปลว่าวันก่อนวันสมโภชนักบุญทั้งหลาย ทางโรงเรียนกุรดิตวิทยานุสรณ์นำโดยดร.บัณฑิตครุฑทางคะผู้รับใบอนุญาตและผู้จัดการโรงเรียน และมิสวันวิมลครุฑทางคะผู้อำนวยการโรงเรียนพร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรได้จัดให้มีงานวันฮาโลวีนขึ้นให้กับนักเรียนพร้อมกิจกรรมมากมายอาทิเช่นเล่าประวัติของวันฮาโลวีนการแสดงชุด This is Halloween ของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ณ หอประชุมโรงเรียนกุรดิตวิทยานุสรณ์เมื่อวันที่ 31 ตุลาคม 2561 ที่ผ่านมา ไปกันที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลบึงกระจับอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบึงกระจับนายสมัยสอนสุรินทร์จัดประชุมหารือโครงการแข่งขันเรือ5ฝีพายและสืบสานงานประเพณีลอยกระทงยักษ์ประจำปี 2561 ณ สวนเฉลิมพระเกียรติบึงกระจับซึ่งการจัดงานจะมีขึ้นระหว่างวันที่ 21 ถึง 22 พฤศจิกายน 2561 นี้โดยมีนายธนพัฒน์ธรรมศรีหาปลัดอำเภอวิเชียรบุรีร้อยตรีบุญศรีศรีภักดีหัวหน้าชป.ร้อยรสที่ 2นายชูชัยไกรภัยประธานสภาวัฒนธรรมตำบลบึงกระจับนายสิงห์สอนสุรินทร์กำนันตำบลบึงกระจับนางประภาดาปานินผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบึงกระจับและนายภัควัฒน์ธรรมพงศกรปลัดอบต.บึงกระจับและผู้นำชุมชนเข้าร่วมการประชุมสืบเนื่องจากองค์การบริหารส่วนตำบลบึงกระจับจัดการแข่งขันเรือพายในช่วงน้ำหลากเป็นประจำทุกปีซึ่งได้สอดคล้องกับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนที่อาศัยอยู่กับใกล้ลำน้ำอีกทั้งในช่วงวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 เป็นวันลอยกระทงซึ่งเป็นประเพณีของไทยที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาแต่โบราณดังนั้นอบต.บึงกระจับจึงได้ร่วมกับสภาวัฒนธรรมตำบลบึงกระจับจัดการแข่งขันเรือ5ฝีพายและสืบสานงานประเพณีลอยกระทงขึ้นเพื่อฟื้นฟูอนุรักษ์และสืบสานประเพณีการแข่งเรือซึ่งเป็นกิจกรรมที่ก่อให้เกิดการสร้างความสมัครสมานสามัคคีและความเข้มแข็งของคนในชุมชนโดยงานในวันที่ 21 นั้นจะเป็นการแข่งขันเรือ5ฝีพายประเภทชายและประเภทหญิงรอบคัดเลือกส่วนวันที่ 22 เป็นขบวนแห่กระทงยักษ์ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางไม่น้อยกว่า 1 เมตรซึ่งกระทงนั้นต้องแสดงออกถึงเรื่องราวศิลปะวัฒนธรรมไทยและประเพณีท้องถิ่นทั้ง 10 หมู่บ้านการประกวดนางนพมาศจากชุดขยะรีไซเคิลการแข่งขันมวยทะเลแข่งขันเรือ5ฝีพายรอบชิงชนะเลิศทั้งประเภทหญิงและประเภทชายและขอเชิญร่วมลอยกระทงยักษ์ด้วยกันที่ลำน้ำสวนเฉลิมพระเกียรติบึงกระจับตำบลบึงกระจับอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์
นะครับเพราะว่าตำบลบึงกระจับนั้นจะจัดงานแข่งเรือ5ฝีพายนะทุกปีนะก็บรรจุเขาเป็น วัฒนธรรมของจังหวัด นะครับตอนนี้ก็ได้ดำเนินการของงบประมาณเพื่อจะมาปรับปรุงแหล่งน้ำแห่งนี้ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว เชิงธรรมชาติพร้อมทั้งเป็นแหล่งอนุรักษ์พันธุ์ปลา นะครับแหล่งน้ำบึงกระจับนี้ได้ MOU กับทางประมง เพื่อทำการอนุรักษ์พันธุ์ปลาไว้ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ดังนั้นสวน เฉลิมพระเกียรติแห่งนี้ อนาคต จะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ คือตอนนี้เราได้ปลูกต้นชมพูพันทิพย์ นะครับทดแทนต้นไม้เดิมที่อยู่นี้หลังจาก 4-5 ปีนี้ต้นชมพูพันทิพย์จะสูงใหญ่ นะและจะออกดอกสีชมพูในช่วงเทศกาลดังนั้นสถานที่แห่งนี้ก็จะกลายเป็นแลนด์มาร์คของนักท่องเที่ยว บึงกระจับ ที่มีจุดเด่นก็คือมี ชาวต่างชาติได้มาร่วมงานกิจกรรมประเพณีทุกปี ดังนั้นชาวบึงกระจับก็ยินดีต้อนรับนะครับนักท่องเที่ยวในวันที่ 21 22 พฤศจิกายนนี้เราจะมีการจัดกิจกรรม แข่งเรือ5ฝีพายประจำตำบลไฮไลท์สำคัญก็คือการรีไซเคิลขยะ นะครับเอามาเป็นเครื่องแต่งกายให้การประกวด นางนพมาศทุกหมู่บ้าน นะครับเพื่อจะเป็นวัฒนธรรมแล้วก็ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ในการคัดแยกขยะ วันที่ 21 เริ่มตั้งแต่ 8 โมงเช้า นะครับ 8 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็น นะครับ 22 นั้นเปิด 10 โมงนะครับประมาณ 10 โมงจะเป็น ขบวนแห่ประมาณ 5 โมงเย็น ของวันที่ 22 ขบวนแห่กระทงมาเสร็จแล้วมีการประกวดได้ ลอยเสร็จเรียบร้อยแล้วจะถึงเวลาประมาณ 2 ทุ่ม ได้เวลาลอยกระทงพอดีนะครับ
ทีนี้มีมวยทะเลด้วย
มีมวยทะเลเป็นพิธีเปิด ได้ความร่วมมือจากท่านผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นนะครับทั้งหญิงและชาย นะครับระหว่างฝ่าย สำนักงานอบต.กับ ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านในตำบล จัดเป็นคู่เปิดงานนะทั้งหญิงทั้งชายนะครับดังนั้นก็ขอนำเรียนเชิญชวน พวกเราให้มาร่วม ช่วยเชียร์เป็นแรงใจให้กับคนบึงกระจับณวันที่ 21 22 พฤศจิกายนนี้ครับ
ฉันก็ฟินไปได้ทุกวัน
ฉลองเปิดศูนย์ใหม่ รัตนเภสัชยานยนต์มอบซุปเปอร์โปร จัดหนักจัดเต็มยามาฮ่าฟินจ่ายเพียง 900 บาท แถมจักรยานมูลค่า 1,950 บาทฟรียามาฮ่า GT 125 และ BO 125 ออกรถจ่ายเพียง 900 บาท แถมลำโพงบลูทูธมูลค่า 1,000 บาท ฟรีทันทียามาฮ่าแกรนด์ฟิราโนและคิวบิกออกรถจ่ายเพียง 1,900 บาท แถมลำโพงบลูทูธมูลค่า 1,000 บาทฟรียามาฮ่า M Slash ออกรถจ่ายเพียง 5,900 แถมลำโพงบลูทูธมูลค่า 1,000 บาทฟรี บริการตรวจเช็ครถถ่ายน้ำมันเครื่องรถยามาฮ่าฟรี วันนี้ถึง 25 พฤศจิกายนนี้ ที่ศูนย์ยามาฮ่าถนนวัดจี บ้านสักงอยอำเภอหล่มสัก ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมที่ Facebook รัตนเภสัชยานยนต์ หรือโทร 056 701 777
ขอ ให้ความรักที่เกิดขึ้นมานั้นอยู่ตลอดกาล
ชอบไหมล่ะ สวีทแบบเนี้ย
เนสกาแฟแจกใหญ่โชค 10 ล้าน แจกใหญ่คอนโดมิเนียมติดรถไฟฟ้า แจกคุ้มเครื่องใช้ไฟฟ้ายกเซ็ตทุกเดือน เพียงเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรแปะลงบนซองเปล่าเนสกาแฟ 5 ซอง ส่งมาตามที่อยู่นี้ถึง 15 มกราคม 2562
ส่งมาเยอะๆ นะครับ
Gillette Blue 2 พร้อมแถบ Lubra Strip ที่โกนได้เรียบลื่นเมื่อสัมผัสน้ำ และให้การโกนที่เรียบเนียน ซื้อ Gillette Blue 2 วันนี้
จากน้ำพระราชหฤทัยสู่หยาดฝนเพื่อปวงชน 14 พฤศจิกายน วันพระบิดาแห่งฝนหลวง ขอเชิญร่วมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้น ในพระอัจฉริยภาพ ด้านการดัดแปลงสภาพอากาศของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร อันเป็นต้นกำเนิดของแนวพระราชดำริ ฝนหลวงในปัจจุบัน
ตอนนี้เราก็มาถึง มณฑปหลวงพ่อบึงสัมพันธ์แล้วนะคะ
ครับ
เป็นสถานที่ที่แรกที่เราจะมาไหว้พระ
เป็นที่เคารพสักการะของประชาชนใน
ชาวอำเภอบึงสัมพันธ์
พื้นที่อำเภอบึงสัมพันธ์เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ สวัสดีรู้ไหมคะว่าประวัติหลวงพ่อบึงสัมพันธ์ของเราเนี่ยค่ะ มีประวัติความเป็นมาอย่างไร
โอ้อยากทราบมากเลยครับเนี่ยเพราะว่าสังเกตจากองค์หลวงพ่อนี่มี ลักษณะที่สวยสดงดงามมากแล้วก็ ไม่รู้ว่าจะมีใครที่จะตอบคำถามเรื่องนี้ได้บ้าง
มีค่ะ พอดีว่าสุไปเห็นท่านกำนันค่ะ กำนันคะ
ครับผม
กำนันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มีอะไรให้รับใช้ครับ <laughs> หืม
ค่ะ คือว่า สุกับสารวัตรเนี่ยค่ะมาไหว้หลวงพ่อบึงสัมพันธ์และทีนี้ก็อยากรู้ความเป็นมาของหลวงพ่อบึงสัมพันธ์เนี่ยค่ะ
อืม สมัยก่อนเนี่ย ก็จะมีชาวบ้าน จากหลายท้องที่นะครับมาหาปลากันนะครับแล้ววันหนึ่ง มี หญิงคนหนึ่งชื่อยายมอน
อืม
มาหาปลา วันนั้นมันเกิดเหตุอัศจรรย์ หายังไงก็ไม่ได้นะครับสะดุดใจนะครับก็เว้ยมันเป็นอะไรอยู่ตรงนั้นนะครับก็เลยไปจุดธูป
อื
ไปบอกกล่าวหลังจากนั้นจึงค้นพบว่าเป็นพระพุทธรูปจมอยู่ใต้น้ำบึงสัมพันธ์แห่งนี้นะครับ
ม เป็นเหตุการณ์ที่น่าอัศจรรย์นะครับแล้วก็เป็นความโชคดีของ
ชาวอำเภอสัมพันธ์
พี่น้องประชาชนอำเภอบึงสัมพันธ์คุณสุครับบรรยากาศที่เนี่ยดีมากเลยเราไม่อยากมาเที่ยวคนเดียวละเราอยากจะ
ค่ะ
เชิญชวนให้พี่น้องประชาชนคนอื่นเนี่ยเขาได้มีโอกาสมาชื่นชมบรรยากาศแล้วก็มานมัสการหลวงพ่อบึงสัมพันธ์ด้วย
ค่ะ
ผมว่าเดี๋ยวเราขอเรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบึงสัมพันธ์ได้ ประชาสัมพันธ์แนะนำกับพี่น้องประชาชนได้มาเที่ยวที่นี่นะครับขอเรียนเชิญครับ
ค่ะก็จากที่น้องๆเห็นนะคะว่าเวลาเราเดินเข้ามานมัสการหลวงพ่อบึงสัมพันธ์เนี่ยสถานที่แห่งนี้นอกจากเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติแล้วนะคะก็ยังเป็นที่ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองนะคะ
ครับ อืม
อีกทั้งยัง ชื่อของหลวงพ่อบึงสัมพันธ์เนี่ยยังเป็นชื่อของอำเภอบึงสัมพันธ์ด้วยนะคะ
อืม
เชิญชวนนะคะถ้าใครผ่านมาอำเภอบึงสัมพันธ์เชิญชวนมานมัสการหลวงพ่อบึงสัมพันธ์ท่านจะได้ความสุขทางใจกลับไป
ครับ อืม
ท่านจะได้ชื่นชมธรรมชาติและยังได้เห็นวิถีชีวิตของพี่น้องบึงสัมพันธ์ด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่วัดเขาแหลมเจริญธรรมนะคะ
อืมครับ
ซึ่งวัดแห่งนี้นะคะจะมีจุดชมวิวสามารถมองเห็น บริเวณอำเภอบึงสัมพันธ์
อยู่ข้างบนนี้ใช่ไหมครับ
อยู่ข้างบนนี้เลยค่ะ เดินขึ้นไปไม่กี่ขั้นเองค่ะ
ไม่ครับ
<laughs> แล้วเราจะเห็นจุดชมวิวของอำเภอบึงสัมพันธ์ ไปเลยไหมคะ
ไปเลยดีกว่าครับไป
ผู้ใหญ่
คุณยายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะยินดีต้อนรับนะคะ
ครับ
ค่ะวันนี้ยังไงคะมาเที่ยวเลยคะ
ค่ะ
อ๋อ
วันนี้มาเที่ยวค่ะ แล้วก็
อืม
จะรบกวนผู้ใหญ่หน่อยอะค่ะ
ได้ค่ะได้
ให้พาชมเที่ยววัดพระไพเราะหน่อยค่ะ
ค่ะ งั้นขั้นแรกก็เชิญเที่ยวองค์ปฐมเลยนะคะไปดูใต้องค์ปฐมสวยงามมากค่ะค่ะ
ค่ะ
พอไหว้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาขึ้นไปชั้นบนนะคะไปชมทิวทัศน์ข้างล่างจะสวยงามมากค่ะ ไหว้องค์พระปฐมกลับมาแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็เชิญชวนขึ้นถ้ำนะคะ คือถ้ำแก้วผางามตาปสี
ถ้ำแก้ว
ค่ะขอ เชื้อเชิญเจริญพรหลวงตา นะพระสมชายตปศรีขอเชิญชวน พุทธบริษัททั้งหลายญาติโยมทั้งหลายได้มาเที่ยวชมถ้ำแก้วผางามตาปศรีซึ่งมีความงดงามนะเป็นธรรมชาติ มีชั้นมีเชิงมีช่อมีห้องเล็กห้องน้อยมีทางคดเลี้ยวลดเลี้ยวเคี้ยวเคาะสวยสดงดงามมากมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่อยู่ทั้งหมดด้วยกัน6 องค์มีพระพุทธรูปย่อยๆอีกเยอะแยะมากมายมหาศาลนะหลวงตาก็ขอ เชิญลูกหลานนะได้ขึ้นกันมากราบขอพรอย่างมีความสุขจ้ะหลวงตาขอเจริญพรจ้า